สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Thutchet นะครับ วันนี้ Leo ก็จะมาอัปเดตเลโก้ม็อคที่ Leo ได้สร้างไว้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ สิ่งที่ Leo ได้เพิ่มมานะครับ ก็คือมีชั้นสามกับมีมังกรอยู่ข้างบนนะครับ และได้ใส่ธงไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างในนะครับเราเพิ่มหมวกไปนะครับ ส่วนข้างบนนะครับเราก็เพิ่มให้มันมีที่ใส่ lightsaber อยู่ทั้งหมดสองอันนะครับ ส่วนชั้นสามเนี่ยเราเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ในนี้ก็จะมีมอไซค์จอดอยู่หนึ่งคันนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็มีโมเดลรถคันเล็กไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับ เราก็ทำเป็นระเบียงยื่นออกมา แล้วก็มีตัวธงนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ยึดธงเอาไว้นะครับ แล้วก็เอามาประกอบใส่ตรงนี้ ส่วนชั้นบนสุดนะครับ เราได้เพิ่มลำโพงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่กั้น แล้วก็ใส่มังกรตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นมังกรที่เลโก้แจกเป็นโพลีแบ็กตอนวันตรุษจีนนะครับ ซึ่งเราก็ได้ออกแบบม็อกอันนี้มาด้วยครับ มันเป็น ซึ่งเราก็ได้ออกแบบม็อกอันนี้มาด้วยครับ มันเป็นเหมือนที่ขายตั๋วรถไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ขายตั๋วรถไฟกันเลยครับ สามารถเปิดหน้าต่างตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีโลโก้รถไฟตรงนี้นะครับ นี่คือข้างในครับ นี่คือข้างในนะครับ จะมีเก้าอี้ และมีเหมือนเรดาร์นะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีปุ่มกดนะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีเก้าอี้อยู่หนึ่งตัวนะครับ สามารถเปิดประตูได้ แล้วเราก็ใส่เป็น minifigure ตัวนี้เข้าไปนะครับ Leo ก็จะเอาที่ขายตั๋วไว้ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่กั้นนะครับ แล้ว Leo ก็จะเอาตึกนี้ไว้ที่เดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ Leo Thutchet ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ